สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพชรก็ได้ผ่านมาตรงที่สวนลุมนะคะ แล้วก็มีงานกาชาดพอดีเลย วันนี้นะคะก็เป็นงานกาชาดนะคะ ครบหนึ่งร้อยปีนะคะ ซึ่งเขามีตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบแปดเลยนะคะ ทุกคนเพชรก็เลยแวะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากทุกคนเผื่อว่าใครสนใจที่จะไปงานกาชาดนะคะ คือจริงๆตอนนี้นะคะ เป็นตอนกลางวันนะเพชรไปประมาณไม่เกินสี่โมง แดดยังจ้าอยู่เลยนะคะแต่ว่าคนก็เยอะมาก คนเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นเวลานะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงนั่นแหละค่ะ เที่ยงคืนนะคะ นี่ จะมีให้เช่าชุดไทยด้วยนะคะ ชุดละสองร้อยพร้อมเครื่องประดับ เพชรว่าปีนี้เขาจัดแบบจัดใหญ่จริงๆนะ นี่ อันนี้ก็คือ เป็นร้านขายของข้างทางที่อยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ ดูจากภาพบรรยากาศแล้วคือคนเยอะมาก ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาสี่โมงนิดๆนะคะ อันนี้ก็จะมีโซนเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะอันนี้ ตั้งอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ นี่เพชรยังยังเข้าไปไม่ถึงงานเลยนะ อันนี้คืออยู่ข้างหน้าเลย เผื่อแบบใครสนใจนะคะ นี่เสื้อผ้ามือสองราคาถูกสภาพยังใหม่อะไรเงี้ย ก็แวะดูกันได้นะคะ เพราะว่าเงินทุกทุกทุกบาทที่อยู่ตรงนี้เขาจะบริจาคให้กับสภากาชาดนะคะ เผื่อใครสนใจนี่เริ่มต้นที่สิบบาทยี่สิบบาทนะคะทุกคนสำหรับงานปีนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ งานเขามีสิบกว่าวันเลย นี่ตอนนี้ก็เข้ามา คือทุกคนโซนไมโลคือตกใจมาก ถ้าใครจะกินไมโลก็ต้องทำใจนิดนึง แถวยาวมาก ยาวแบบยาวมากๆเลยนะคะ เราก็เลยไม่ต่อคิวนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก คิวยาวมาก อันนี้นะคะ ก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ตอนนี้คือยังไม่เข้าไปถึงงานเลยนะคะ ร้านขายของก็คือเยอะมาก แต่ที่เยอะกว่าร้านขายของก็คือคนนะคะ คน คนเยอะมาก ปกติเราก็จะเดิน เดินให้ครบทุกภาคนะคะ แต่ว่าปีนี้เดินไม่ไหวจริงๆ นี่ทุกคนเป็นโซนอาหารแล้ว เข้ามาถึงโซนอาหารแล้วคือไปต่อยังไง ไปต่อไม่ไหวค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือพยายามจะหาทางไปอยู่นะคะ แต่ก็คือแบบแน่นมาก ทั้งคนจะเข้าและคนจะออกนะคะ เขาก็คือเดินกันไปอย่างนี้เลย เราก็เลยสลับออกมาอีกข้างหนึ่ง <laughs> สลับออกมาทางออกนะคะ เพราะว่าคือไม่เห็นอะไรเลย มีแต่คนนะคะ อันนี้ก็ออกมาข้างนอกก็จะเป็น เป็นอะไร อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สมาคมแม่บ้านอะไรเงี้ย สมาคมแม่บ้านทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดินผ่านออกมาก็จะมีพี่ๆนะคะ เขาร้องเพลงกันอยู่ ตรงนี้ เลย แต่ว่าคนตรงนี้เป็นทางเดินเดินกลับนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าใครอยากจะไปก็สามารถไปได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าไปแบบไปมอไซค์ง่ายกว่านะคะ ทุกคน ถ้าใครมีรถใหญ่น่าจะหาที่จอดยาก หรือไม่ก็ บี ที เอส ค่ะ สะดวกที่สุดแล้วนะคะ ไม่ต้องหาที่จอดด้วย ยังไงใครจะไปก็ไปได้นะคะ ที่สวนลุมพินีนะคะ งานกาชาดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบแปด นี้ ยังไงวันนี้เพชรก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์